เป็นเรื่องการวางแผนเกษียณในอนาคตนะคะ แล้วก็เป็นพวกเอ่อเรื่องประกันซะส่วนใหญ่ที่เราไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยอะค่ะ
เป็นคนชอบท่องเที่ยวใช่ไหมก็คืออาจจะมีเงินไปท่องเที่ยวตอบโจทย์สานฝันบ้าง แล้วก็อาจจะมี budget ส่วนหนึ่งในการเรียนพัฒนาตัวเองอะค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเรามีเงินสำรองไว้ แล้วก็ enjoy ชีวิตปัจจุบัน
มีเงินเก็บให้มากขึ้นครับ แล้วก็มีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศครับ
ตั้งใจจะเก็บเงินให้ได้เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทค่ะ
อาจจะเก็บเงินแล้วก็เตรียมสำหรับการลงทุนในข้างหน้าครับผม
ปีนี้อยากเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้านบาทครับ
ก็อยากมีเงินเก็บเพิ่มครับผม ก็จะวางแผนบริหารเงินมากขึ้น จะได้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นครับผม
ปีนี้ตั้งใจที่จะออมเงินค่ะ ไว้เพื่อที่จะใช้ในปลดเกษียณค่ะ
The Money Coach Podcast Podcast การเงินจากเรื่องจริงชีวิตจริง หยิบมาเล่าและพูดคุยพร้อมข้อคิดการเงินดีๆ โดยโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Money Coach Podcast กับน้ำธนทรการชนิสากรและโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
บทจะนุ่มก็นุ่มเชียวนะฮะ วันจันทร์แบบนี้เจอกัน The Money Coach Podcast นะครับ Podcast ที่คุยเรื่องของการเงินจากชีวิตจริงนะฮะคุยกันหยิบมาเล่าให้ฟังหลายเรื่องก็อาจจะได้เป็นเรื่องที่ตรงกับตัวเราเลย
ค่ะ
ก็จะเฮ้ยเขาเหมือนเราเลยว่ะ
โดยเฉพาะมันมีอยู่ตอนนึงที่ว่าไอ้ที่ไปทำสวยอ่ะ
เออ
อุ้ยผู้หญิงมาเม้นเต็มเลยนะ
อยากจะบอกจังฮะว่าใน Spotify
ค่ะ
ทะลุมาก
ทะลุเลยค่ะ
ปกติ Spotify ก็จะแบบคนฟังวันละพันคน
อ่า
นะ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนั้นตอนเดียว
ตอนนั้นตอนเดียว
วันละ สี่พันครับ
โอ้เพราะว่าเป็นเรื่องที่บอกว่าผู้หญิง
มันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ทำไมเหรอแต่ก็มีคนมาเขียนเยอะนะเขาบอกว่าไม่รอตอนแบบนี้มันนานแล้วค่ะเออเหรอ
มันดูแบบว่าดูเรียว
เออเพราะว่าหลายคนบอกว่ารู้สึกเออพอใช้เงินกับสิ่งนี้แล้วผิดโอ้ไม่ได้ผิดเลยไม่ได้ผิดเลยถ้าจัดสรรเป็นอย่างดีไม่ได้ผิดเลยนะฮะ
นะคะ
อ่าเป็นเรื่องจริงบางเรื่องตรงกับเราบางเรื่องแบบเออเว้ยมันมีคนคิดแบบนี้เออมันมีคนที่เขาเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะบางทีเราฟังเรื่องคนรายได้เยอะเนี่ยโอ้ยตกลงนี้จะมาเล่าหรือจะมาขิงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งพวกเราก็ควรไปถึงจุดที่รายได้สูงกันทุกคน
ครับ
นะเราจะรู้ว่าเอ้ยต้องเตรียมการอะไรต้องระวังอะไร
อะไรบ้าง
แล้วก็ต้องคิดถึงอะไรบ้างเมื่อวันนั้นมาถึง
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ซึ่งเคสของเราในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเคสที่บริหารจัดการแล้วก็จัดสรรตัวเองได้ดี
อืม
อ่านะคะแล้วก็ทำได้ดีมากเลยแต่ก็มีเป้าหมายบางอย่างที่อยากจะทำแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียงลำดับความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาช่วยดูกันว่าเราควรจะเป็นอย่างไรดี
ครับผม
เคสนี้นะคะสวัสดีครับโค้ชหนุ่ม
สวัสดีครับผม
ปัจจุบันผมอายุ สามสิบเก้า
โอ้สามสิบเก้าครับ
ใช่ครับเคยเจอปัญหาแก้ปัญหาหนี้ด้วยนะเคยเจอหนี้แต่ก็คือแก้เรียบร้อยแล้วตอนช่วงอายุสามสิบ
อือหือ อ่าโอเค
แล้วพฤติกรรมการใช้จ่ายก็เปลี่ยนไปเลยเออนะคะ
ดีเลยดีเลยนะฮะ
แล้วก็ติดตามโค้ชเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด
ครับผม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเงินการลงทุนรวมถึงวางแผนเกษียณเนี่ยมาได้สามปีแล้ว
เฉียบ
นะคะผมเป็นหัวหน้าครอบครัวครับ
ครับ
ทำงานคนเดียว
อืม
นะคะรายได้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
อ่าฮะ
โดยจะได้มาจากเงินเดือนเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
โอเค
แล้วก็ได้เป็นค่าตำแหน่งด้วยอีก ห้าหมื่น บาท
โอ้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นพนักงานระดับบริหาร
ใช่นะคะแล้วก็หักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย
นะฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือก็คือเรากดคำนวณกันมาแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
นะคะ แล้วก็บริษัทสมทบให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะคะมีค่าบ้านค่ะ สองหมื่นสามพัน บาท มีค่าผ่อนรถเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทซึ่งคนหนูครับอีกประมาณสิบห้าเดือนเท่านั้นครับก็จะหมดละ
อืม อ๋อปีสามเดือน
ใช่และก็มีให้เงินเดือนภรรยากับลูกและค่าใช้จ่ายภายในบ้านด้วย
โอ้ ครับ
ก็จะเหลือเก็บนะครับอยู่ที่เดือนละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
อ่านี่คือเป็นเงินส่วนคงเหลือเลย
ใช่ สี่หมื่นห้าหมื่น
ผู้บริหารดีก็อยู่ในเกณฑ์บริหารดีครับ
บาท ใช่ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีด้วยนะ
โอ้
และก็ซื้อประกันแบบ ห้าทับสิบ เต็มปีเลย
อ่า
อยู่ที่ปีละ สามแสน บาท
ครับ
มาสามปีแล้ว
โอ้ครับ
นะคะทำงบการเงิน cash flow รายเดือนรายปีทำ balance sheet ทำ balance sheet ของครอบครัว
โอ้โห
เป๊ะเลยพี่หนุ่ม
รายการทรัพย์สินหนี้สินมาครบ
ใช่บอกเลยว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพและกองทุนจะเพียงพอใช้ตอนเกษียณ
เรียกว่าบวกลบคูณหารประมาณการนะกับนโยบายการลงทุนต่างๆที่เลือกแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
สบายเขามั่นใจอ้าวแล้วปัญหาคือ
สบายใช่ ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเก็บสำรอง
อ๋อไปลดหย่อนภาษี
ใช่เพราะเอาไปลดหย่อนภาษีมาเลยครับโค้ช แล้วพ่อแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
และตัวผมเองก็ยังไม่มีประกันสุขภาพ
อือหือ
ฉะนั้นวันนี้ผมเนี่ยมีแผนที่อยากจะทำเนี่ยทั้งหมดคือสี่อย่าง
ครับ
หนึ่ง เก็บเงินสำรองฉุกเฉิน
อือหือ
สอง ซื้อและวางแผนประกันให้ตัวเอง
ครับ
สาม ตั้งใจจะมีเงินเก็บกองทุนชราภาพให้กับพ่อแม่สำหรับค่ารักษาพยาบาล
อือหือ
และสี่อยากลงทุนให้เงินงอกเงย
อือหือ
โดยที่ผมเนี่ยก็มีบัตเจ็ตครับ ก็คืออยู่ที่ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทตรงนั้นนั่นแหละ คำถามก็คือว่าผมมีบัตเจ็ตแบบนี้และผมก็มีเป้าหมายสี่ข้อนี้ผมควรทำอะไรก่อนหลังดีครับ
ครับ อืม
สุดท้ายนี้อยากขอบคุณโค้ชนะครับ ชีวิตผมเปลี่ยนไปเพราะโค้ชครับ
ในทางที่ดีใช่ไหม
เถียงที่ดีค่ะปรบมือ นี่เขาเขียนขอบคุณมาเลย
<laughs> เออ เออทางที่ดีใช่ไหมอ้าวแหละอืม
ทางที่ดีทางที่ดี มีเป้าหมายทางที่ดีมีเป้าหมายมีบัตเจ็ต
โอ้นี่แต่ละเรื่องนี่มันก็สำคัญทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งคือเงินสำรองฉุกเฉินไม่มีเลย
ครับ
เนาะพวกเราหลายคนที่รายได้ไม่สูงเนี่ยเราก็บอกโอ้ยโค้ชกว่าจะเก็บเงินสำรองฉุกเฉินได้เหนื่อยเลยตามตำราหกเดือนน่ะ
อืมค่ะ
ถูกไหม ดูสิถ้าเกิดว่าเรา รายได้สักประมาณ สองหมื่น เนาะ
ค่ะ
หกเดือนก็แสนสอง
ค่ะ
แล้วดูเขาสิ <laughs> พอรายได้ของเขา
แสนแปด
หกเดือนเขาก็ใหญ่โตเลยนะ
ใช่
นะฮะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ เอ่อเวลาเราพูดถึงเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าสูตรก็คือหกเท่าของรายได้หรือหกเท่าของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยใช้หกเท่าค่าใช้จ่ายดีกว่า นะก็คือเป็นจำนวนเงินที่ดูไม่น่าตกใจมากเพราะว่าคนรายได้เยอะก็อาจจะใช้ประมาณนึงถูกไหม เอ่อสอง มันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปได้นะไม่ใช่ว่าเราต้องมารีบเก็บเงินสำรองโดยที่ทิ้งเป้าหมายอื่นๆไปหมดเลย
ค่ะ
เรื่องเงินที่เป็นเงินออมเนี่ยอย่างที่บัตเจตที่เขามีไว้ให้เราเล่าให้เราฟังเนี่ย จัดสรรได้นะ
ค่ะ
อ่าเราก็เอาเป้าหมายนี้ด้วยเอาเป้าหมายนั้นด้วย แล้วก็เงินสำรอง เวลาเราคิดเรื่องเงินสำรองเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องมองไปที่หกเดือนทันทีก็ได้
อ่า
เราอาจจะค่อยเป็นค่อยไปว่าสามเดือนก่อน
ค่ะ
พอแตะสามเดือนปุ๊บเราอาจจะมีความอุ่นใจประมาณนึงต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า เอ่อถ้าเกิดเรามองแหล่งรายได้ของเราในปัจจุบัน เงินสำรองเนี่ยนะมันจะเป็นตัวช่วย support ที่เหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดทางการเงินของเราคือรายได้เราหาย
อ่า
รายได้มันไม่มาเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยแหล่งรายได้เราตอนนี้ดูแล้วบริษัทก็ยังมั่นคงอยู่ เนอะยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรที่ไม่ดียังไม่มีการเอาพนักงานออกไม่มีการ freeze คนไม่รับเพิ่มอะไรเงี้ย มันพอไปไหวเราก็อาจจะค่อยๆเก็บแล้วมาแตะที่สามก่อนก็ได้เป็นจุดพักแล้วค่อยขยับไปที่หกอ่าแบบนี้ก็สามารถทำได้นะ เป็นเงินสำรองฉุกเฉินในมุมเบื้องต้นนะเรายังไม่เรายังไม่ได้สรุปนะแต่เราเราเห็นเป็นไอเดียก่อนว่าเราอาจจะแบ่งเงินมาเก็บค่อยๆทยอย
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเกิดปลายปีมีโบนัสเช่นสมมติมีโบนัสสามเดือน
ค่ะ
เงินสำรองเนี่ยมันหกเดือน
ค่ะ
งั้นโบนัสสามเดือนถ้าเราแอบแบ่งมาเดือนนึง
ก็ยังมี
อ่ามันก็ถือว่าทำให้เงินสำรองมันเร็วขึ้นอีกเดือนนึง
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเงินสำรอง แต่ในมุมของพี่ตอนนี้เงินสำรองเนี่ยก็น่าห่วง แต่มันมีตัวที่น่าห่วงกว่า
ค่ะ
คือตัวที่สอง
คือซื้อวางแผนประกันให้ตัวเอง
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตัวเขายังไม่มีประกันสุขภาพเนาะ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ประกันสุขภาพ เขาเนี่ยต้องประกันชีวิต
เพราะว่ามีภรรยาและลูกแล้วตัวเองอ่ะทำงานคนเดียว
นี่ใช่ไหม ว้าไปแล้วก็ข้างหลังล้มระเนระนาดเลยนะ
ใช่
เออคิดดูสิว่าคนข้างหลังกว่าเขาจะมาตั้งหลักเนอะหารายได้เพราะว่าเขาก็ดูแลลูกอยู่บ้านไม่ได้ออกไปทำอะไรมานานแล้วอ่ะ
ค่ะ
เกิดเราว้าไปเงี้ยโอ้โหมันคือการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการเชนที่ใหญ่หลวงมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ประกันสุขภาพครับเป็นประกัน ชีวิตเลย
ชีวิต
เป็นประกันชีวิตเลย
ค่ะ
นะฮะส่วนเรื่องของประกันสุขภาพถามว่าต้องมีไหมแน่นอนต้องมี
อืม
นะนี่แต่ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็อยู่บริษัท
แล้วดูมีรายได้เยอะขนาดนี้แปลว่าอาจจะมี
โอ้เป็นตำแหน่งระดับผู้บริหารเนาะ
แปลว่าอาจจะมีสวัสดิการบางอย่างจากของบริษัทด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม
พี่ก็เลยกลายว่าไม่แอบห่วงประกันสุขภาพน้อยกว่าประกันชีวิต
ประกันชีวิตค่ะ
นะแต่ถ้าถามว่ามีกำลัง ก็คงจัดไปทั้งคู่ได้
ค่ะ
นะฮะ สามสิบเก้าแม่อยากจะแถมไปอีกสักตัวหนึ่งก็คือโรคร้ายแรง
ค่ะ อ่าค่ะ
มันไม่เหมือนเดิมแล้วไงถ้ารุ่นก่อนคุยกันสักห้าสิบห้า ห้าสิบ
รุ่นนี้เนี่ยยิ่งน้อยลงเรื่อยๆคุยละ
เออพี่ว่าสามสิบห้าต้องต้องต้องคิดเผื่อแล้ว
ค่ะ
นะ อันที่สามครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือการเก็บเป็นเงินกองทุนชราภาพ
ก็
ชอบเขาว่าเขาตั้งชื่อเอง
ใช่แล้วนะมาชอบนะเป็นกองทุนแบบว่า ให้คุณพ่อคุณแม่เผื่อชราภาพไปเลย
โอ้
ตั้งชื่อ
ก็ตั้งให้มัน กองทุนพ่อแม่
กองทุน กองทุนชราภาพ
ก็พอแบบชราภาพเลยนะ ก็
คือกองทุนชราภาพและ
แต่ว่าวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ใหญ่ของเขาคือ
สวัสดิการเลย
เหมือนกับมีเงินให้พ่อแม่ใช้อะเนาะ
คือเป็นเงินสำรองแล้วกันเพราะบางทีด้วยอายุของ
เจ็บป่วยด้วยเนาะ
ใช่เจ็บป่วย
พ่อแม่แปดเจ็ดสิบแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ซื้อประกันลำบากแล้ว
ใช่อาจจะทำไม่ได้แล้วค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเงินไว้ก้อนหนึ่งนะครับเพื่อดูแล นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยพี่กลายเป็นว่าอันสุดท้ายเนี่ยดูเป็นเป้าหมายที่ไม่ได้ไม่สำคัญนะ
อืม
แต่ว่ารู้สึกมันมันเบามือลงไปได้แล้วเพราะว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่าแผนเกษียณของเขาอะซึ่งหักเงินสำรองเลี้ยงชีพกองทุนต่างๆเนี่ยน่าจะพอหลังเกษียณละเพราะฉะนั้น
ใช่เพราะเขาก็เก็บเงินสำรองฉุกเอ่อเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้ก็คือเกือบสองหมื่นเลย
ใช่ แล้วก็มีกองทุนด้วยนะ
และใช่แล้วก็ยังมีเป็นพวกแบบลดหย่อนภาษีอื่นๆอันนี้อีกใช่
เออ เพราะฉะนั้นการเพื่อเป้าหมายเพื่อให้เงินงอกเงยเนี่ยอันนี้รู้สึกจะเบาที่สุด
ค่ะโอเค
เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถามครับสี่ข้อ จัดยังไงเนาะเป็นพี่เนี่ยนะพี่
เออ
มองเรื่องการสะดุดระยะสั้นก่อน
ค่ะ
พี่เชื่อว่า ถ้าพอจะเช็คตอนนี้ว่า บริษัทมีแนวโน้มมีปัญหาหรือเปล่าพี่ว่าเขารู้
อืม
ถูกไหมรู้นะว่ามีหรือไม่มีอย่างไรดังนั้นนะพี่จะมองเรื่องของ ประกันพี่กลับมองเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเหตุผลเพราะว่า
อืม เป็นหัวหน้าครอบครัว
หนึ่งด้วยรายได้ของคุณในปัจจุบันพี่เชื่อว่าเขามีเงินออมอยู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้กันมาสิ่งนี้โดยตรง
อืม
สี่ถึงห้าหมื่นต่อเดือนเนี่ยถูกไหมแสดงว่าเขามีเงินออมอยู่กองหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
สี่หมื่นทุกเดือนใส่เข้าไปเนี่ยแต่เขายังไม่ได้จัดออกมาเป็นเงินสำรอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในใจพี่ตอนนี้ พี่อยากให้เขาวางแผนเรื่องของว่าถ้าวันนี้เกิดโชคร้ายเราไม่อยู่
อืม
นะอ่า
ค่ะ
เราจะต้องเตรียมเงินไว้ให้คนข้างหลังสักเท่าไหร่
อ่าทีเนี้ยมันมีหลักคิดไหมคะ
เออจริงๆหลักคิดมันก็มีอยู่สองแบบใหญ่ๆ
อืม
นะแบบแรกก็คือแบบที่มาดูความจำเป็นพื้นฐานนะว่าเอ๊ะถ้าเราไม่อยู่จริงๆนะสิ่งแรกที่เราจะต้องเป็นตัวตั้งก่อนเลย ก็คือภาระหนี้
ค่ะ
เวลาเราจากไปเนี่ยมีการส่งมอบมรดกให้คนข้างหลังเราจะส่งไปทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเรากลัวมากสุดก็คือหนี้อ่ะหนึ่งครับเรามีหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ นะครับส่วนที่สองครับบวกเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะตัวเรื่องของเงินที่อยากจะทิ้งไว้คนข้างหลังเอาไว้ใช้ในช่วงตั้งตัว รวมไปถึงอาจจะหมายถึงถ้าใครมีลูกก็อาจจะเหมือนหมายถึงการค่าการศึกษาลูก
เป้าหมายการเงินอื่นๆ
เออที่อาจจะเตรียมว่าเอาละถ้าฉันไม่อยู่ก็ขอให้ลูกได้เรียนจบ นะเงินตั้งตัวนี่ก็คิดง่ายๆว่าเดือนหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่คูณสิบสองก็เป็นเงินรายปี แล้วก็อยากจะทิ้งไว้ให้เขาตั้งตัวอย่างอย่างแฟนตอนนี้อาจจะเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยให้เวลาเขาสามปีห้าปีค่อยตั้งหลักนะออกมาดูแลตัวเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ภาระหนี้บวกด้วยเงินตั้งตัวแล้วก็เงินเพื่อเป้าหมายอื่นๆ
อื่น
นะครับหักลบด้วยทรัพย์สิน เพราะว่าเวลาเราตายเราก็ส่งมอบทรัพย์สินให้คนข้างหลังอยู่แล้วก็เอาทรัพย์สินมาหักลบออก
ค่ะ อืม
แล้วก็ลบสุดท้ายด้วยทุนประกันเดิมที่มีเพราะเห็นเขาซื้อห้าทับสิบอยู่
ค่ะ
อ่าก็พอจะได้ทุนประกันที่มันเหมาะสมที่อาจจะต้องพิจารณาว่าควรจะซื้อประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
เป็นขั้นต่ำ
อืม
นะที่เขาเรียกว่าเป็นเบสิกนี้จริงๆนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือแบบแรก
ค่ะ
นะซึ่งการประเมินแบบนี้เนี่ยก็จะได้ตัวเลขที่ไม่ใหญ่โตเกินไปนะฮะแล้วก็ จะทำให้ภาระเบี้ยอาจจะไม่ได้สูงมาก
ค่ะ
นะแต่อีกแบบหนึ่งคือมามองเรื่องความสามารถในการหาสตางค์ของเรา
ก็คือเป็น potential คือความสามารถในการหารายได้ของเราทั้งปีเลย
อ่านี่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 เราอยู่นี่ หาได้เดือนละแสนแปด
ค่ะ อืม
ถูกไหมถ้าเราไปก่อนวัยอันควรเนี่ยดูซิคนคนนี้ยังมีแนวโน้มที่จะหาเงินได้อีกเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ามันก็มีแนวคิดอีกด้านหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าแนวคิดด้านนี้ก็อาจจะทำให้โอ้ตัวเลขใหญ่หน่อย
อืม ตัวเลขอาจจะตกใจ
อ่าแต่ว่าสำหรับคนที่เขามีสตุ้งสตางค์เยอะๆนะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ยกยกตัวอย่างเช่นดารานักแสดงนักฟุตบอล
อืม
เนาะพวกนี้เขารู้แล้ว
จัดสรรได้อืม
อ่า อ่าเขารู้ว่าเนี่ย ด้วยรายได้ของเขาเนี่ยถ้าเขาไม่เป็นอะไรไปซะก่อนเนี่ยโอ้เงินทองจะไหลมาอีกสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็มีความสามารถในการจ่ายเบี้ยสูงๆได้
ค่ะ
นะมันก็จะชดเชยเวลาที่เขาไม่อยู่ได้
อืม
นะก็เลือกใช้เอาแต่ถ้าเกิดว่าแนะนำก็เอาขั้นต่ำก็ลองเบสิกนิดดูก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็ลองคุยกับตัวแทนดูว่ามันจะต้องใช้
เบี้ยประกัน
เบี้ยต่อปีประมาณเท่าไหร่นะครับดูแล้วเรา มีเงินที่จะเป็นเรียกว่าเงินที่เอาไว้จัดการกองกลางตัวนี้ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนก็คือ สี่แสนแปดหมื่น ถึง หกแสน บาทต่อปี
ใช่
เนาะจริงๆด้วยราคานี้นี่ทำเบี้ยได้เยอะไหม
ทำทำได้เยอะค่ะก็อัดทุนได้เยอะอยู่ถือว่าทำได้เยอะเลยค่ะใช่
เนาะ คือไม่ใช่อะไรหรอกดูยังไงก็ต้องอัดแหละเพราะว่า
อืม ภาระเยอะ
เออเฮ้อนี่หาได้คนเดียวก็แสนแปดนะถูกไหมหายไปนี่มันมันสะเทือนจริงๆ
ค่ะ อืม
มันสะเทือนจริงๆนะเพราะงั้นลองไปทำตัวเลขตรงนี้พูดคุยกับตัวแทนเนาะแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของสุขภาพนะเรียกว่า
ค่ะ
add up ขึ้นไปจากที่บริษัทให้
อืม
นะดูสักนิดนึงว่าเอ้ยคิดว่าบริษัทให้มันก็ประมาณนึงแล้วเราเรา add อีกสักเท่าไหร่ถึงจะ
ค่ะ
พออันนี้ก็คุยกับตัวแทนได้แล้วก็อาจจะใส่เรื่องของ
อืม
เอ่อโรคร้ายแรงไว้หน่อย
แรงไป
นะ
นะคะ สำหรับเรื่องแรกก็เลยมองเป็นเรื่องของประกันชีวิตเป็นส่วนสำคัญ
จากทุนก้อนใหญ่ๆก้อนนี้นะอ่าส่วนที่สองแน่นอนก็ต้องเงินสำรอง
ใช่เงินสำรองฉุกเฉิน
ซึ่งพี่บอกว่า เอานะสองสามเดือนก่อนก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ต้องใจร้อนเก็บเนาะอย่างเช่นเอาแสนแปดคูณสามได้ห้าแสนสี่อะไรเงี้ย
เก็บไปเลยโฟกัสห้าแสนสี่อย่างเดียว
ใจเย็นพ่อนะเออก็อาจจะแบบถ้าบอกว่า สี่หมื่น สมมติอาจจะเก็บเดือนละ ห้าพัน เดือนละหมื่นนึงก่อนค่อยๆสะสมไปเพราะว่างานการเราก็ยังโอเคอยู่แล้วเรทการออมเรายังปกติอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถทำคู่กันไปได้นะอ่า อันที่สามที่ควรจะต้องเก็บไว้แน่นอนก็คือเงินที่เตรียมไว้ให้พ่อแม่
ค่ะสำหรับค่ารักษาพยาบาล
อ่า ตรงนี้นี่ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นะครับอาจจะต้องดูสิทธิ์ของพ่อแม่พื้นฐานนะนะครับว่า ถ้าพ่อแม่เป็นข้าราชการก็อาจจะเบาใจหน่อยเนาะ เนอะคนเป็นข้าราชการเนี่ยมันจะมาดีในช่วงแบบเนี้ย
ช่วงท้ายช่วงเกษียณ
เออแต่ถ้าบอกว่าไม่ได้อยู่ในข้าราชการก็ แม้ว่าเรารายได้เยอะ ก็ไม่ผิดอะไรนะถ้าจะให้คุณแม่ใช้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แล้วเราใช้เงินส่วนเสริมเพิ่มเติมไปให้
ก็คือดูแลท่านอย่างดีอ่ะ
เออเนาะไม่ได้แบบโอ้โหดูซิทำไมทำกับพ่อแม่เนาะ
อย่างงี้
หาเงินได้ตั้งขนาดนี้อย่าไปฟังขี้ปากชาวบ้านเขามากเนาะก็เราใช้สิทธิพื้นฐานด้วยความเป็นคนไทยที่พึงมีแล้วเราก็เตรียมเงินไว้อุดหนุนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอย่างหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองเนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลมันเบาลงไปเยอะนะยกตัวอย่างเช่น โรคมะเร็งอย่างเงี้ยนะครับพี่เคยไปคุยกับคุณหมอเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณล้านห้าอย่างเงี้ย โอ้โหถ้าเกิดว่าใช้บัตรทองอ่ะมันต้องรอหน่อย
ค่ะ
มันต้องตามคิวหน่อยมันต้องมาแต่เช้าหน่อยมันต้องอะไรหน่อยแต่ว่า ค่ารักษาพยาบาลเนาะฉายรังสีคีโมนอนพักสามวันอ่ะก่อนกลับก็อาจจะวางเงินไม่ได้เยอะมากก็เรียกว่าช่วยได้เยอะนะแต่ว่าก็เรียกว่าเอาให้มันเหมาะกับเรานะก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่วางรองลงมานะครับคือใช้บัตรทองแล้วก็เน้นการเก็บเงิน
สำหรับท่านที่สนใจเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับและอยากจะเริ่มต้นวางแผนการเงินของตัวเองให้ได้นะครับแนะนำคอร์สเรียนนี้ครับเรียนวางแผนการเงินกับโค้ชหนุ่มนะครับคอร์สเรียนนี้นะครับจะเริ่มต้นปูพื้นฐานเลยตั้งแต่เรื่องของงบการเงินนะครับไปจนถึงเรื่องของการวางแผนจัดการรายได้การจัดการความเสี่ยงจัดการภาระหนี้สินวางแผนเกษียณวางแผนการลงทุนนะครับแล้วก็การสร้าง passive income เพื่อมีอิสรภาพทางด้านการเงินนะครับคอร์สนี้นะครับเรียนกันสองวันเต็มแล้วก็มีคอร์สออนไลน์ให้เรียนต่ออีกสามสิบชั่วโมงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Money Coach นะครับแล้วก็ติดตามรายละเอียดของคอร์สในรุ่นต่างๆได้นะครับแล้วก็ติดตามการสมัครได้ในที่เดียวกันด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับใครอยากวางแผนการเงินเป็นอยากจะเป็นคนควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเองไม่อยากให้เงินควบคุมอนาคตเรานะครับเรียนวางแผนการเงินกับโค้ชหนุ่มครับ
จัดสรรเองเลยไม่มีผิดมีถูก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าด้วยแหล่งเงินขนาดนี้ถึงเวลาเขาสามารถโยกหากันได้
อืม
แล้วก็ถ้าเหลือสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็อาจจะ เอาไปทำให้มันงอกเงยขึ้น
งอกเงยก็เป็นอันดับสี่สุดท้ายค่ะ
นะฮะเออในมุมอันนี้คือในมุมส่วนตัวนะ
อืม
นะครับเออของน้ำมองยังไงอ่ะ
ก็จริงๆน้ำก็เอ่อน้ำน้ำมองรู้สึกว่าเออพี่หนุ่มมองได้รอบมากเลยนะคะ ก็คือเพราะว่าจริงๆนะโจทย์เขาคือเป็นเหมือนประกันสุขภาพนะคะ แต่ว่าพี่หนุ่มก็มองไกลไปกว่านั้นก็คือเรื่องของประกันชีวิตเพราะตัวเองเป็นทำงานเออทำงานคนเดียว
เออห่วงเขาเลยอ่ะ
แล้วก็เป็นภรรยาและลูกที่แบบไม่ได้ทำงานฉะนั้นก็คือตัวเองถือว่าเป็นรายได้หลักเลยทีถ้าสมมติว่าเรามีเงินก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ประมาณ
เออ อืม
สี่หมื่นห้าหมื่น บาท สมมุติว่าเราเรียงตามลำดับแบบที่พี่หนุ่มว่า
อืม
นะคะก็คือหนึ่งเป็นวางแผนซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพตัวเองสองเป็นเงินเก็บสำรองฉุกเฉินสามเป็นกองทุนชราภาพให้พ่อแม่แล้วก็เงินลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย
อืม
พอเรียงลำดับแบบนี้ค่ะเราอาจจะลองคิดดูก็ได้ว่าถ้าเราแบ่งเงินเนี่ยสมมุติเป็นเปอร์เซ็นต์อะ
อืม
อ่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเราจะลองแบ่งเนี่ยแต่เรื่องที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเราแบ่งเป็นสัดส่วนก่อน
อืม อืม เออ
เช่นสมมติเราบอกว่าอ๋อเราอาจจะแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ในส่วนแรกแล้วแล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมาแบ่งในส่วนที่สองกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเหลืออีก
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ยอ่ะ
อ่า
อันเนี้ยก็แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนคร่าวๆว่าโอเคมีเงินกลมๆประมาณเท่านี้แล้วเราก็เอาเงินที่เราได้ สี่ห้าหมื่น มาคูณกับเปอร์เซ็นต์เราก็จะเห็นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมากขึ้นว่าอ๋อเราก็แค่แบ่งเงินอะไปเก็บในแต่ละที่ตรงเนี้ยอยู่ที่กี่บาท
อืม
อ่าอันนี้คือแบบอย่างแรกหรืออย่างที่สองก็คือว่าเราอาจจะลองกำหนดดูเลยเช่นสมมุติว่าโอเควันนี้เราไปคุยกับตัวแทนเลยว่าโอเคประกันชีวิตที่เราอยากได้
อืม
นะคะแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลที่เราอยากได้อะ ตัวเท่านี้เบี้ยประกันอะมันประมาณเท่าไหร่
ครับ
อ่าแล้วก็เงินเก็บสำรองฉุกเฉินเอาเริ่มต้นให้เราพอสบายใจอะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กำหนดเป้ามาเลยแล้วเงินกองทุนชราภาพอะอยากที่จะให้คุณพ่อคุณแม่อยากจะเก็บให้ได้ประมาณกี่แสนหลักล้านพอเรารู้ตัวเลขแบบนี้แล้วปุ๊บก็ไปแบ่งในใส่ประกันแล้วก็แบ่งมาเป็นสัดส่วนว่าโอเคงั้นเราก็มาเก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้ภายในกี่ปีล่ะยังไงแล้วก็ค่อยมาเก็บชราภาพแล้วก็เงินส่วนที่เหลืออาจจะไปเก็บเพื่อลงทุนให้เงินงอกงอกเงย
อืม อืม
อ่ะก็อย่างแรกอาจจะลองเป็นแบ่งสัดส่วนแล้วก็อย่างที่สองก็อาจจะลองแบ่งเป็นตามเป้าหมายแล้วก็แบบตัวเงินกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม็
ครับ อืม เนอะก เรียกว่าเอ่อแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเราไปทำตัวเลขให้มันชัด
ค่ะ
เงินสำรองต้องมีเท่าไหร่
อืม
เอ่อเรื่องของทุนประกันเบี้ยประกันเท่าไหร่
เท่าไหร่ใช่
นะ เอ่อแล้วก็เงินที่จะเก็บไว้พ่อแม่ปลายทางคิดว่าตัวเลขมันจะเป็นเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
จากนั้นจัดสรรเงินเข้าไป
อืม
พอจัดสรรเงินเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นระยะเวลา
ค่ะ
สู่ความสำเร็จของแต่ละเป้าใช่ไหม่
ใช ว่าใช้เวลานานแค่ไหน
เออเราจะเห็นว่าอันนี้นะเงินสำรองจะเก็บเดือนละหมื่น
อ่า
นะก็จะใช้เวลาเท่านี้เดือน
ใช่
นะแล้วก็อาจจะมีแผนเพิ่มถ้ามีโบนัสก็จะมาโปะเพิ่มนะเบ็ดเสร็จใช้เวลายี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือนก็จะครบตามเป้า
ค่ะ อืม ใช่
เงินประกันจ่ายประกันอันนี้มันต้องจ่ายเลยถูกไหมอ่าเราจ่ายได้กันไว้ละ
ใช่
สี่สิบ สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเงินเก็บให้แม่กับพ่อที่จะดูแลเขาอ่ะสองคนอาจจะมีอยากจะเก็บไว้สักห้าแสน
ค่ะ
ล้านหนึ่งถูกไหมเก็บได้เดือนละหมื่นหมื่นห้า
อา ก็จะรู้แล้ว จะใช้เวลาเท่าไร
กี่เดือน
กี่เดือนอืม
นะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะไปต่อยอดทำให้เงินงอกเงยจากเป้าหมายเกษียณที่มันทำได้อยู่แล้วที่เขามั่นใจมากว่าทำได้อยู่แล้วมันก็จะทำให้ได้มากขึ้น
ค่ะ อืม ได้มากขึ้น
สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกก็คือว่าเวลาเราจัดสรรเงินนะครับวางแผนกำหนดเป้าหมายในแต่ละส่วนของเงินแต่ละก้อนแล้วก็เป้าหมายของเงินแต่ละเรื่องแล้วเนี่ย ให้เข้าใจว่าเรื่องเงินเนี่ยนะครับแผนการเงินมันเป็นแผนที่มีชีวิต
ค่ะอืม
นั่นหมายความว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนมันได้ครับเมื่อเวลาที่เป็นไปได้เราออกแบบครั้งแรกปุ๊บ
ค่ะ
โห ตึงไปเว้ยเฮ้ย
อืม
ถูกไหมอ่างานเรายังไม่เสี่ยงขนาดนั้นเอาลดเงินสำรองลงนิดนึงแล้วมันเกิดความคล่องตัวในการจับจ่ายใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับอ่าเรื่องของแผนเก็บเงินให้พ่อแม่อะไรเงี้ยนะครับเออมันควรจะเติมอีกหน่อยรู้สึกว่าท่านก็เจ็ดสิบแล้วมันมีความเสี่ยงมากเออเราก็อาจจะปรับได้อ่ะสุดท้ายฝั่งลงทุนเพิ่มเติมอาจจะเป็นศูนย์เลยก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าการออกแบบแผนแล้วนะฮะแน่นอนเราก็ต้องมีวินัยในการทำให้แผนเป็นจริงแต่ถ้าเกิดบอกว่า
ค่ะ ใช่
ดูแล้วมันไม่โอเคมันไม่เหมาะไม่ต้องไปกังวลใจนะที่จะปรับจะเปลี่ยน
อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องผิดบาปอะไรใหญ่โต
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็เคสนี้เนี่ยพี่มองดูมันก็มีอีกจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวช่วยเขานะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของตัวค่าผ่อนรถ
คือ ค่ะ
ค่าผ่อนรถอีกเดือนละ หมื่นแปดพัน ตรงเนี้ยผ่านไปอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมันจะหมดแล้ว
หมดแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีช่องทางเก็บออมอีกประมาณเนี่ย หมื่นแปดพัน
หมื่นแปด
นะฮะอ่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องลองมาพิจารณาดู
ค่ะ
นะครับว่าอาจจะเอามาจัดสรรอะไรเพิ่มเติมซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเอากันแบบสุดๆเลยนะ
อา
มันมีอีกตัวหนึ่งที่แบบพี่ก็ห่วงแทนเขาเหมือนกันนะนะครับ
คือ
ค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัว
อืม
คือมันมันไม่ใช่ความเจ็บป่วยของของเจ้าของเรื่องแหละแต่ถ้าภรรยาและลูกป่วยอ่ะพี่ถามว่าใครจ่าย
ภรรยาและลูก ก็เรานี่แหละอา
ก็เรานี่แหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ มีเป็นกองทุนสวัสดิการให้ภรรยาและลูก
อา
สำหรั่บค่ารักษาพยาบาลนี้
เพราะฉะนั้นมันค่อยๆขยับนะต้องต้องบอกว่าไม่คือตอนแรกว่าเอ๊ะจะพูดดีไหมวะเออแต่ว่าก็ต้องพูดอ่ะเดี๋ยวเขาเขามองไม่ครอบคลุม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นที่พี่พูดครอบคลุมไปได้บอกโหโค้ชเมื่อกี้ก็ถามไปสี่อันหรือว่าเยอะอยู่แล้วแล้วมาเพิ่มอีกนึกออกไหมไม่ใช่อย่างนั้นความหมายของพี่คือ เราก็ต้องเจียดก็ต้องจัดแล้วก็ต้อง priority
ไปเรื่อย
เนอะบางทีบอกว่าพี่หนุ่มกับน้ำบอกว่า
ๆ
priority ประมาณนี้แต่ให้เอาใจเจ้าของเรื่องอ่ะกลัวและกังวลอะไรมาก่อน ถูกไหมบางคนบอกโค้ชผมบอกตรงๆนะไอ้ไอ้จริงๆอ่ะเงินสำรองผมก็แอบไม่กลัวมากหรอกเพราะงานผมยังมีความมั่นคง ผมว่ากลัวแม่แม่ป่วยอะไรขึ้นมาตอนนี้ผมว่าเรื่องใหญ่
ไม่สบายอืม ค่ะ
ถูกไหมเออเราบอกว่าสองกับสามอ่าสำคัญคุณอาจจะบอกสามขึ้นมาก่อน อ่ะก็เป็นสิทธิ์ของคุณเพราะฉะนั้น
อา ค่ะ
concern หรือความกังวลใจแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอพี่พูดขึ้นมาบอกเอ้าแล้วลูกเมียเราทำยังไง
ไม่ไม่เหมือนกัน
ชิปเป่งละ
อ่า
เออบางคนก็อาจจะบอกว่าทางนั้นทำให้ภรรยาก่อนเพราะว่าภรรยาก็น่าจะวัยใกล้เคียงกันโอกาสเจ็บป่วยก็ด้วยโรคที่มันใหญ่ขึ้นมาก็มีโอกาสกับลูกวัยเด็กเอานะอาจจะรับความเสี่ยงไว้เอง
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวเขาป่วยเล็กๆน้อยๆเรารักษา
ค่ะ
อ่าถ้าโชคร้ายจริงก็ว่ากันตามเรื่องไปอะไรแบบนี้มันมันก็มีมุมมองที่เออมันมีความหลากหลายแล้วก็ต้องจัดให้มันพอเหมาะพอดี
อืม ค่ะ ก็คือเหมือนจัดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เอาตามที่เรารู้สึกว่ารับได้แล้วก็เห็นสมควรซึ่งบางทีเนี่ยสมมุติพอเราบอกว่าโอเคเราเริ่มจัดแล้วว่าเราเก็บได้เท่านี้ตามเป้าหมายเท่านี้เราก็จะเริ่มเห็นว่าเราสามารถบรรลุเป้าหมายเนี้ยได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่
อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วพอเราบรรลุเป้าหมายตามระยะเวลาตามนั้นเราได้ track ตัวเองอะเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อเป้าหมายนี้มันถึงแล้วไง
ครับ อืม
เราก็ได้เอาเงินอีกก้อนนึงอะมาเกลี่ยแล้วก็จัดสรรใหม่มันก็เลยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เรื่อยๆนั่นเอง
อืม นะ นะสุดท้ายเรื่องหนึ่งที่พี่ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเขามองหรือเปล่านะแต่พี่มองก็คือว่า พี่รู้สึกว่า พอบางคนอ่ะมาศึกษาเรื่องการเงินติดตามเรื่องการเงินมากเกินไปอ่ะ พี่ดูจากเรื่องที่เขียนน่ะ
ค่ะ
รู้สึกไหมว่าเขาไม่มีเรื่องนันทนาการหรืออะไรกับชีวิตอ่ะ
อ่า เหมือนเป็นแบบว่าของขวัญให้กับตัวเอง
เออ พี่มีความรู้สึกว่าคนเราหลายๆคนเนี่ยซึ่งซึ่งอันนี้พี่ดูจากคนที่ติดตามแล้วก็อะไรต่างๆนะ
ของ ค่ะ อืม
พอเราหาเงินได้เยอะพอสมควร
ค่ะ
เป็นคนใส่ใจเรื่องการเงินละเอียดละออกับเรื่องเงินปุ๊บเนี่ย
แล้วก็คำนวณถึงคนในครอบครัวด้วย
เราจะเริ่มสตริกกับเงินจนบางทีเราลืมว่า เฮ้ยมันมีมิติ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะที่เราอาจจะต้องเอาเงินไปใช้เพื่อ
ความสุขหรือของเราใช่
ให้มันมีความสุข เออเพราะว่ามันมีหลายคนเป็นแบบนี้เลยฮะ เป้าหมายการเงินยังไม่ได้เลย
ไม่กล้าใช้เงิน
ไม่กล้าใช้เงิน เนาะโอ้โหแล้วเวลาที่ผ่านไปลูกเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆแทนที่บางเรื่องมันควรจะเป็นประสบการณ์ในช่วงเวลานั้น
ค่ะ
เนอะได้ทัศนศึกษากับเพื่อน
อืม
ได้พาเขาไปเที่ยวไปทำอะไรอะไรเงี้ยมันหายไปแล้วช่วงเวลาแบบนี้มัน
ค่ะ
มันเอาคืนไม่ได้อะ
ย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว
เออเพราะฉะนั้นก็เลยแบบพี่อาจจะเอาเงี้ยเราก็เป็นรายการที่ขยันตอบเกินที่เขาอยากกันรู้อะ
ค่ะ
แต่ก็คือแบบ สุดท้ายพี่มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มาทำงานหาเงินเพื่อจะเก็บเงินเก็บเงิน แล้วก็มีเกษียณ
อย่างเดียว
มีประกันมีสำรองอะไรเงี้ย
อืม ลงทุน
เออลงทุนงอกเงยอะไรเงี้ยพี่ว่าเราเราเราทำมาหาเงินมาเนี่ยก็ปลายทางก็คือเราอยากจะให้เรามีชีวิตที่มีความสุข
อืม
ในทุกช่วงขณะ
ค่ะ
เนอะเพราะฉะนั้นก็ balance balance ให้มันมันสมดุลนะครับบางคนอย่างนี้ เริ่มมาคิดถึงเรื่องเงินไม่นาน พอเริ่มคิดถึงปุ๊บ รู้สึกว่าตัวเองพลาด
คิดถึงเลยก็เลย
มันช้าไปแล้ว
อยากชดอยากชด
เอออยากชดอยากเชยว่าให้มันใส่ให้มันเยอะแล้วเราจะได้ผ่าน แม่บางทีมันก็มีจังหวะที่มันพอเหมาะของมันแล้วมันก็ทำให้ชีวิตมีความสุขเนาะ
ค่ะ เอาที่ไม่เหนื่อยจนเกินไปแล้วก็ให้ตัวเองมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยแล้วก็แล้วก็ครอบครัวมีความสุขปลอดภัยแข็งแรงเรื่องการเงินด้วยนะคะ
นะครับ อืม อ่าอ่า นะเออ นะ ก็เป็นห่วงฮะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับคนที่เป็น <laughs> คนสำคัญของครอบครัวขนาดนี้
ค่ะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ
นะเป็นกำลังใจให้ครับนะขอให้ทุกเป้าหมายประสบความสำเร็จนะขอให้จัดสรรเงินกับชีวิตได้อย่างลงตัวนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณพ่อสู้ๆนะคะ
อ่านะฮะครับผม
<laughs> โอเคนะคะ ก็ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ได้ในทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ The Money Coach Podcast นะครับทางช่องทางของ YouTube นะครับอาจะได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ได้เห็นข้อมูลนะฮะได้เห็นทั้งสองคนที่จัดรายการให้ฟังด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดกำลังวิ่งอยู่ฉันฟังอยู่ในห้องสมุดนะฉันขับรถกลับบ้านนะครับก็ Apple Podcast Spotify แล้วก็
ค่ะ
SoundCloud นะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ